อยากเก็บเงินออมให้โตใน สิบ ปี แต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรดีหมอมีตัวอย่างให้ดูค่ะ ลองมาดูผลตอบแทนของสินทรัพย์หลักๆที่คนทั่วโลกนิยมกันค่ะ สินทรัพย์แรกดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่รวม ห้าร้อย บริษัทใหญ่ของสหรัฐอเมริกา สิบ ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ ซึ่งคุณสามารถลงทุนได้ผ่านกองทุนรวมเหล่านี้ อี ที เอฟ เหล่านี้ หรือ ดี อาร์ นี้ค่ะ สินทรัพย์ที่สอง NASDAQ ร้อย ซึ่งเน้นลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรม สิบ ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนเหมือนกันนะคะ เพราะมีบางปีที่ติดลบไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าจะลงทุนคุณสามารถลงทุนผ่านกองทุนเหล่านี้ อี ที เอฟ เหล่านี้ หรือ ดี อาร์ เหล่านี้ได้ค่ะ สินทรัพย์ที่สาม ดัชนีหุ้นโลก เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ ที่ลงทุนในประเทศที่พัฒนาแล้วและกำลังพัฒนา สิบ ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ แบบนี้เหมือนกระจายการลงทุนไปทั่วโลก ซึ่งคุณสามารถลงทุนผ่านกองทุนเหล่านี้ หรือ อี ที เอฟ เหล่านี้ค่ะ สินทรัพย์ต่อมาถ้าคุณอยากลดความผันผวนของพอร์ต อาจแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในทองคำหรือบิตคอยน์ค่ะ แต่แบบนี้ก็มีความเสี่ยงนะคะ เก็บเงินออมระยะยาว สิบ ปีคุณเลือกลงทุนในไหนคะ